ตาย สวัสดีครับผม KRAROZ นะครับ อยู่ใน Minecraft ชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสี่ อี พี ที่ สิบหก นะครับ ซึ่ง อี พี นี้จะทำอะไรก็ อี พี นี้ผมจะมาสร้างฟาร์มขนแกะนะครับ ก็ อี พี ที่แล้วได้สร้างไอ้ฟาร์มต้นไผ่ไปนะครับ คือคลิปนี้ผมอัดต่อกันเลย อัดต่อกันจากคลิปเมื่อกี้นั่นแหละ โอเค เพราะเพราะว่าจะได้ทำทีเดียว เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ขยัน ขยันจัดเฉยๆ ไม่มีอะไร ก็ อี พี นี้จะมาสร้างฟาร์มขนแกะนั่นแหละ อันดับแรกเดี๋ยวผมเอาของฝากไว้กล่องนี้ใช่ไหม เอามาก่อนเลยของ เอาดินมาด้วย ปึ๊บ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  เอามากระจกด้วย เอาเตียงด้วย อันนี้จำเป็น ส่วนเนื้อเอาไว้นี่แหละ กระจกไม้ อันนี้ไม้มาด้วย ไข่ทิ้งไป โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ซึ่งฟาร์มขนแกะอันนี้บอกเลยว่าสร้างง่ายมาก สร้างง่ายแบบง่ายสุดๆ แต่ตอนนี้ต้องไปทำของเพิ่มก่อน ของหมด อันดับแรกก็ต้องทำรถรางเหมือนเดิม แล้วก็ทำ ไหนว่า hopper อยู่ไหน โอเค รถราง วี เอส เอ้ย ไม่ใช่ วี เอส with hopper เออ จากนั้น hopper เราหมด ต้องทำ hopper เพิ่มอีก hopper ไม่ใช่อันนี้ hopper อยู่ไหนวะ โอเค hopper มา กล่องเรามีแล้ว ใช่ไหม กล่องไม่มี ทำ ทำกล่องด้วย โอเค ก็ทำ บล็อก observer เรียบร้อยก็ทำ dispenser ได้แต่ dispenser นี่ทำไงวะ ไอเครื่องยิงอ่ะ เครื่องยิงมาทำไง ชิบหายแล้ว ทำไม่เป็น โอเค จากนั้นก็ทำธนูเลย ของเต็มตัวไปหมดเลยว่ะ เอาอะไรทิ้งดิ ไปหนึ่ง เก็บก่อน อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย เอา จากนั้นก็ทำเครื่องยิง นี่ไง dispenser ทำมาหนึ่งเครื่องพอ ขอนอน ขอนอนก่อน มันมืด มืด อันนี้ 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 อันนี้เก็บก่อน เดี๋ยวขอเช็คของ เราทำมาอีกดีกว่า ทำ ผมอยากจะทำสัก คือ มันคือฟาร์มขนแกะนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่ามัน คือสีทำไมครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่สี ผมจำไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวขอทำสองสีก่อนนะ เพราะตอนนี้แกะผมมีสองสี เออ ต้องใช้ hopper อีกหนึ่ง ไอ้สองดิ วันนี้แหละเหล็กเหล็กหมดบ้านแน่นอน เดี๋ยวต้องทำธนูเพิ่มอีกหนึ่ง เดี๋ยว โอเค เราต้องใช้เครื่องยิงสองเครื่อง ธนู เครื่องยิงอยู่ไหนวะ อืม ไม่ใช่ โอเค ทำเครื่องยิงมาอีกหนึ่งเครื่อง แล้วก็ทำรถราง hopper อีกหนึ่งรถราง ไอ้นี่ hopper รถราง โอเค ของเราน่าจะพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวไปสร้างกันเลย ซึ่งบริเวณที่จะสร้างก็เนี่ยข้างๆกันเลยนี่แหละ ไม่ต้องไปไกลหรอก เนี่ยสร้างข้างๆกันเลย หรือว่าไม่ดีวะ ว่าฟาร์มขนแกะเราไปสร้างที่อื่นดีกว่า ตรงนี้เอาไว้พวกฟาร์มอย่างอื่นดีกว่า นี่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 เดี๋ยวตรงบริเวณนี้แหละ เป็นหนึ่งขอเคลียร์พื้นที่ก่อน ซึ่งฟาร์มนี้ก็ง่ายๆ แล้วก็จะต่อขึ้นอย่างนี้ โอเควางหีบไปแล้วก็วาง hopper hopper ตรงนี้ แล้วก็ รางรถไฟ เอาอยู่นี่อยู่นี่ วางรางรถไฟ ต้องต้องวางหันข้าง เอา โอเควางหันข้างนะ วางรถไฟต้องวางหันข้าง หันข้างก็ต้องหันหน้าทางนี้ โอเค จากนั้นก็จะวางรถราง hopper แบบนี้ ต่อไปก็ขั้นตอนต่อไปก็คือวางดิน เป็นหนึ่งผมต้อง ใช้นุ่มนวลขุด เพราะต้องใช้บล็อกหญ้านะครับในการทำ ขุด มาเลย ประมาณนี้ โอเค ต่อตัวแป๊บนึง ปึ๊บ โอเค มาอย่างนี้ ก็ ปึ๊บ ใช้ฝั่งนี้ เนี่ย ใช้สามแบบนี้ ส่วนด้านนี้เราก็จะใช้ นี่บล็อก observer วางงี้ นี่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็วาง dispenser นี่เรียบร้อยบ้าเลย วางเครื่องยิง ให้มันหันหน้าไปทางนี้ เอาไม่ใช่ ต้องวางให้มันหันหน้าไปข้างหน้านะครับ ในเครื่องยิง วางไป เรียบร้อย ไม่ใช่ เฮ้ย โอเค จากนั้นก็วาง redstone แปะ เรียบตรงนี้ ต่อไปข้างในก็ใส่กรรไกรเข้าไป เพื่อเอาไว้ตัดขนแกะ โอเค แล้วก็ วางกระจกปิดแบบนี้ นี่ เสร็จแล้วฟาร์มนี้เป็นไง โคตรง่าย จริงๆ ต่อไปเราก็จะทำบันไดไว้นะครับ เพื่อเรียกแกะมา นี่เราจะล่อแกะลง ลงเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราทำอีกฟาร์มนึงไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้ลากทีเดียว เอาข้างๆเอาประมาณนี้พอ ไม่ต้องติดกัน ไม่ต้องติดกันมาก เออ hopper ต้องทำเพิ่มอีก คือใช้ คือเหล็กบ้านเราหมดแน่ๆ ไม่ต้องห่วง hopper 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 เฮ้ย โอเค ปึ๊บปึ๊บ ทำไงวะ อ๋อ hopper ต้องทำกล่องก่อน โอ้ย รวนหมดแล้วสมอง โอเค ต้องทำกล่องแล้วจะได้ hopper อย่างนี้ โอเค ปึ๊บ ก็วางรางรถไฟเหมือนเดิมเลย รางรถไฟเสร็จก็ วาง hopper วิดรถราง แบบนี้ แล้วก็ไปขุดดินสัก สามสี่ บล็อก โอเค ประมาณนี้ ต่อขึ้นเลย นี่ก็จะต่อเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นก็เอา observer ต้องคาเพิ่มสินะ วาง observer เหมือนเดิม ระบบทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะ นั้นก็วางเครื่องยิง ปึ๊บ ไม่ใช่ ต้องวางให้มันหันหน้ามาทางนี้ กันไกล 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 โอเค แล้วก็นำไปยัดเหมือนเดิม ส่วนตัวนี้ก็ทุบออก ทุบออก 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 นี่เรียบร้อย เหลือต่อไปก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือการล่อแกะ ยังยังเสร็จบ้าเลยยังไม่วางกระจก โอเค เรียบร้อย โอเค ไป เราไปล่าแกะกันดีกว่า คือดีๆอยู่ที่บ้านเรามีเชือกนะครับ มันก็จะลากง่ายๆหน่อย มันไม่ต้องเอาข้าวลากมันนะ เรามีเชือกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ไหนว่าเชือกอยู่ไหนวะ อ๋อเนี่ย ไป เอามาทิ้งไว้ในบ้านนี่แหละ ไป มันมีแกะหลุดสองตัวพอดีด้วยไง เนี่ย เอาสีขาวหนึ่งตัว โอเค ไปเอาสีน้ำตาล ตอนนี้บ้านเรามีแค่สองสีเราต้องเอาสองสีไปก่อน ถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวค่อยสร้างเพิ่ม ไปมานี่มานี่ ไอพวกแกะโง่ ไปเข้าเครื่องกันดีกว่า เอามาสิเฮ้ย เอาหลุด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 หนึ่ง เดินติดอะไรทำไมทำให้มันหลุด เพราะมันมันเดินยากนะครับ <laughs> มุมมองนี้เดินยาก โอเค ตรงนี้ไม่มีท็อตซะด้วย บันเทิงละ ขอวางไว้ก่อน เดี๋ยวเอาท็อตมาปักให้ โอเค ปลดมา เราจะเอาไปทีละตัวนะครับ เอาสีขาวไปก่อนเลย มันจะมา มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นมา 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 เพื่อน ขึ้นมา ลงไป ลงไป โอเค สวยเพื่อน อ่ะ แล้วคุณจะออกยังไง โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งตัว ต่อไปอีกหนึ่งตัวมานี่ ขึ้นมาสิ ขึ้นมา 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 อืม ต้องไปตีวงโค้งใช่ไหม ไป ตีวงมา เนี่ย เครื่องทำงานแล้ว นี่ ตัดขนแกะอัตโนมัติ เฮ้ย จะตกอะไรนักหนา เออ เออ ต่อมาอีก เอา อืม มานี่ เร็วเร็ว ไอตัวนี้เล่นตัวนะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวเร็วมานี่ ขึ้นมา ลงไป อืม เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว สแลบ สแลบ เอ้ย ครับครับไปหนึ่ง ไม่ต้องเอาเยอะ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเอาไฟมาปักให้นะ ตอนนี้ ตอนนี้อยู่แบบมืดๆไปก่อน เดี๋ยวไฟมาปักให้ โอเค เอา เป็นการสร้างฟาร์มที่ทุลักทุเลมากๆ โอเค เรียบร้อย นี่เสร็จแล้ว ฟาร์มขนแกะ ตอนนี้มีแค่สองสี แต่ผมต้องไปรวบรวมสีก่อนว่า ใน Minecraft มีสีอะไรบ้าง เรา เราจะทำให้ครบทุกสีเลย จำได้ว่า เอา ชิบหายแล้วกูทุบตรงนี้ทำไม redstone redstone โอเค เรียบร้อย คือถ้าแกะมากินหญ้าเนี่ยมันก็จะตัดขนอัตโนมัติ เนี่ย ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ ได้มาแล้วหนึ่ง โอเค ปล่อยไปเลย เดี๋ยวไปหาไฟมาปักให้แกะดีกว่า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวนอกรอบผมจะค่อยมาเคลียร์ไอ้ภูเขาตรงนี้ออกแล้วกันให้มันแบบ ให้เป็นพื้นที่เรียบไปเลย นะครับ ถ้าทำในนี้มันจะนานไป นี่ แล้วต้องมาปรับพื้นที่อะไรอีกให้มันเท่ากัน เอ ปักไป เอาใส่ตรงนี้ดีตรงนี้ดีกว่า เออเอาไปทั่วเลยอ๋อเออ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ โอเคแมงมุมมาดิ มาดิอยากไฟก็เข้ามา ปักไฟให้ทั่วเลย ปึ๊บปึ๊บ โอ้ตรงนี้ตรงนี้ monster เยอะ เพราะตรงนี้ไม่เคยปักไฟเลยอะไรแล้วอะไรแล้ว อะไรแล้วมาดิ ตายหมด เอาซอมบี้ ตาย เว้ย ไอ้เหี้ย เกือบตาย สัตว์เหลือหัวใจเดียวเกือบละเกือบละเกือบตาย ไอ้เหี้ย สัตว์มาตอนไหนเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเลย ไอ้เหี้ยเกือบตายเหลือหัวใจเดียว รอดได้ไง โอ้โห skeleton มียิงแรงด้วยคุณไปละไปละธนู enchant ไปละไปละ ไม่สู้ละหนีดิหนีดีกว่า เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอชุดเกราะเพชร enchant ก่อนเถอะ วัดได้ทุกตัว ไอพวก monster วัดได้หมดอะ เชี่ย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 เกือบเกือบตายแล้วเกือบเลเวลหายแล้วเมื่อกี้ นอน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  ไม่สู้ไม่สู้ โอเคเอาก็เอาไว้ว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับได้ช็อตฮาไปแล้วหนึ่งช็อตโอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ